เมื่อคืนแม่ฝันถึงอ้อยเว้ย
อ้าว
ว่า ฝันถึงว่าเนี่ยนั่งอยู่ที่เลย ที่บ้านเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้นั่งกินข้าวตรงนี้ก็บอกเฮ้ยนายไปได้แล้วฉันฉันยังไม่อยากไปด้วย
เออ ใช่เหรอเมื่อคืนเหรอ
แม่แม่
มันก็ว่าไง
แม่มันก็บอกแม่
ว่าไง
เอาอยู่ยาว
เฮ้ย จะบอกอย่างหนึ่งครับ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เข้าเซเว่น ไม่เข้าร้านสะดวกซื้อ เป็นคนที่ไม่พกเงินด้วยนะครับ คือชีวิตผมเนี่ยไม่พกเงิน ไม่เข้าร้านสะดวกซื้อคือ อะไรก็ได้ง่ายๆตื่นมามีอะไรกองอยู่ที่โต๊ะ มีอะไรกองอยู่ที่อู่ก็แดกๆไป ใช้ชีวิตไปตามนั้นแต่ถ้าเกิดว่า จะไปหาอะไรกินเนี้ยก็จะมีคนแบบแนะนำให้ว่าต้องไปกินที่นั่นที่นี่ชวนไปพาไปอะไรเงี้ย ผมก็จะไป นะครับ เมื่อกี้วันนี้ ก็มาหาแม่ที่โรงพยาบาลนะครับคุณแม่อยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ คุณนายตื่นมาก็อยู่ๆก็บ่นอยากกินข้าวโพดต้ม นะครับอยากกินข้าวโพดต้มเราบอกเอ้ยเราก็เคยคุ้นตานะเพราะมันมีข้าวโพดต้มเป็นถ้วย คุณนายไม่เอาอีกคุณนายคุณนายแม่อยากจะกินข้าวโพดต้มที่มันเป็นฝักอีก ก็มีคนแนะนำมาไว้ว่า เซเว่นมีกูไม่เชื่อไง พอกูไม่เชื่อใช่ป่ะ ก็เลยมาที่เซเว่นเว้ยเฮ้ย แม่งมีจริงเว้ย ตอนแรกมาเจอแบบนี้เว้ยไอ้เหี้ยแล้วกูจะต้มแดกไงวะ ใช่ป่ะ นี่ มีจริงๆด้วยเว้ยข้าวโพดต้ม ดูดิ ข้าวโพดต้มเว้ย นี่อย่างนี้ไม่พอมีแบบเป็นนี่ด้วยเว้ย นี่แบบใส่ถ้วยใส่น้ำตาลเขาไม่เอาเว้ยเขาบอกเขาจะเอาเป็นเขาจะเอาเป็นแบบนี้เว้ย เออแล้วเพิ่งรู้ว่าแม่งมีเว้ย โคตรเฟี้ยวอ่ะ ดูดิ นี่ นี่ เป็นไง สดชื่นหอมอร่อย มะพร้าวน้ำหอมเป็นลูกก็มีเว้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเซเว่นสาขานี้แม่งเจ๋งว่ะ มีทุกอย่างอ่ะแล้วนี่นี่ดูของกินนี่ นี่ โอ้โหเลย เดี๋ยวดิ นี่ นี่ เพียบ นี่ อ๋อ มีแต่ของน่ากิน เฮ้ย เชี่ย ดิ มีทุกอย่างอ่ะ คือแบบว่า คือถ้าแบบซอมบี้บุกเมืองนะเว้ยถือว่าแบบในหนังนะซอมบี้บุกเมืองนะมึงไม่ต้องหนีไปหลุมหลบภัยมึงจำไว้เลยเหี้ยมึงหนีเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นเว้ย นะครับ เฮ้ยกูตื่นเต้นมากเลยอ่ะคือ คือกูไม่เคยเข้าเซเว่นกูตื่นเต้นมากเลยอ่ะจริงๆ กูตื่นเต้นมากเว้ย ไอ้เหี้ยนี่เป็นครั้งแรกที่กูได้เปิดโลกกับเซเว่นอีเลฟเว่นเว้ย เย็ดแม่ของแดกเยอะมากอ่ะ คีมีอะไรให้มึงเสียเงิน เสียเงินเยอะมากเว้ย มีอะไร <laughs> มีอะไรให้มึงเสียตังค์แน่นอนอ่ะ คือมีทุกอย่างอ่ะ นี่ ยังมีของเล่นให้มึงเอากลับไปเล่นด้วยนี่ กลางคืนแบบเวลามึงโดนกักตัวอยู่มึงไม่มีอะไรทำใช่ป่ะใช่ป่ะ มึงไม่มีอะไรทำปุ๊บนอกจากซื้อของกินเสร็จก่อนนอนไม่มีอะไรทำก็ซื้อไป แย่ตูดตัวเองได้เพลินๆเฮียเจ๋งอ่ะ แต่ทีนี้เว้ย ฝากนิดนึงอย่างผมเนี่ย เช็ดแอลกอฮอล์ก่อนที่จะลงรถ เช็ดมือหมด บางทีเนี่ยมันก็อาจจะเกิดได้เช่นเรามาหยิบของอย่างเมื่อกี้ถ้ามือเราติดเชื้อไอจามเนี่ย แล้วเราก็ มาหยิบของแล้วเราก็ไม่ซื้อ อาจจะไปติดคนอื่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมล้างมือแอลกอฮอล์มาก่อน นะ นะครับ แล้วก็ อย่างเงี้ยเอาจริงๆนะมันก็น่ากลัวนะอย่างเมื่อกี้ผมจับไปแล้วผมกลับไปผมต้องล้างมือแต่เผอิญว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยแอลกอฮอล์โรงพยาบาลกรุงเทพแอลกอฮอล์เยอะมาก นะครับ เฮ้ยเชี่ย จริงๆ เฮ้ยที่กูตื่นเต้นนะเว้ยกูไม่ได้ไม่ได้มุก ไอ้แม่เซเว่นของแดกเยอะมากเว้ยเยอะมากคือยังไงมันก็ไม่อดตายมึงดูดิ เพราะนั้นเนี่ยนะครับ ฝากบอกนิดนึงอย่างเมื่อกี้เราได้ยินมาคือว่า เรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ย แนะนำทุกคนเลยนะครับว่า นะครับ ขอให้จงตระหนักแต่อย่าตระหนก นะครับเมื่อกี้ได้ยินมาผ่านหูมานะครับก็คือว่า อย่าตระหนัก เอ้ยจงตระหนักตระหนักในที่นี้คือรู้หน้าที่ของตัวเองรับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบต่อตัวเองนะครับ กักตัวไม่จำเป็นจะออกจากบ้านนะครับ แล้วก็อย่าตระหนกให้มันมากจนเกินไปนะครับเพราะตอนนี้ ไข่แพงอะไรแพงเพราะพวกคุณเนี่ยตระหนกตกใจรัฐบาลก็ นะครับออกเดี๋ยวจะเคอร์ฟิวไม่เคอร์ฟิวขู่กูอยู่นั่นแหละ ล่าสุดก็นะครับผบ.สูงสุดก็ออกมาตำหนิไม่ไม่ใช่ตำหนิประมาณ ขู่นิดๆเราก็พลอยวิตกจริตหนักเข้าไปอีก จากที่กลัว ว่าเคอร์ฟิวจะมาเคอร์ฟิวจะมา เราอุตส่าห์ทำตัวสบายๆทำมาหากินไปแบบ safe safe ตอนนี้ตกใจอีกแล้วนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สองอย่างที่ฝากนะครับก็คือนะฮะว่า จงตระหนักในหน้าที่ตอนนี้นะครับก็คือป้องกันตัวเองรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็อย่าตระหนกให้มันมากนัก นะครับ เชี่ยสุด สุดจริง ดูดิเย็ดแน่ มีทุกอย่างไอสัตว์แตงโมแตงโมโอ้โหเฮ ขนมไม่ต้องพูดถึงขนมเยอะมากขนมเยอะมาก อันนี้ยังไม่รวมนี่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  นี่ แม่หน้าตาแม่งหน้าแดก อาหารตรงอาหารสด นี่ปลาก็มี เอามาแม่งเลย นะครับ นะ มียันดอกไม้อ่ะ โอ้ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ แม่งเหมือนกูได้เข้ามาในโลกใบใหม่ นะครับน้ำพงน้ำพริกเดี๋ยวให้มึงดูน้ำพริก ครับพงปลาป๋อง ชุดใหญ่ไฟพริบ ผลน้ำพริก โอ้ยมึงอยู่ได้เป็นเดือนนะไอ้สัตว์ให้อยู่สองเดือนก็อยู่ได้ นะครับ ไอ้เหี้ยมันอะมันมากเลยอ่ะกูมันมากเลย ดีใจอ่ะ แต่ว่า เจ๋งอะนะจริง ดีทุกอย่างคือดีทุกอย่าง
โอ้ได้แล้วนะคะ
บรรยากาศก็ดีนะครับเอาไปข้าวโพดเสร็จแล้วเร็ว
เดี๋ยว โทรไปเอาอะไรอีกก็ไม่รู้เนี่ย
เร็ว เอ้ย แบตจะหมดแล้ว ฟ้าวมากเลยอ่ะ เออ
มันไม่น่าจะมีคนมาตรงนี้เป็นร้านเหนื่อยมาก
แต่ไม่มีหน้ากาก ลืม เออแล้วเรื่องหน้ากากเขาไม่ปรับนะ ที่ขับรถแล้วไม่ใส่หน้ากากเนี่ยไม่รู้ข่าวลือมาจากไหนนะ ที่ว่าไม่ใส่หน้ากากขับรถจะโดนจับเนี่ย บ้าบอมากแล้ว
นะคุณน้ำ
อ่ะเขาไม่ได้บายบายกูแฮะ เห็นนะ เฮ้ย เจ๋ง ครับสาขานี้ของบาน ชุดใหญ่ไฟปิ๊บ ดูดิขนมปังขนมปังโอ้ยหวานเบอร์ นี่ รถก็ไม่ติด จริง รถก็ไม่ติดข้าวผัดปูกล่องแดงอร่อยครับโอเคข้าวผัดปูกล่องแดงอร่อยมีคนบอกนะฮะ นะครับ ไม่เคยเข้าจริง ไม่เคยเข้าจริง นะครับไปละก็ฝ่ายที่บอก ตื่นเต้นมากนะฮะตื่นเต้นมากไม่นึกว่าเซเว่นมันจะอลังการงานสร้างขนาดนี้ เนาะ โอเคครับ ใช่ครับได้ข้าวโพดให้แม่แล้วดีใจมากเลยได้ข้าวโพดแล้ว สมใจแม่กูแล้วนะ นะครับสมใจแม่กูแล้ว นะครับไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเลยฮะ ฮะ มาซื้อข้าวโพดฮะไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเลย นะครับ แค่ข้าวโพดนะฮะมาหาซื้อข้าวโพด ชุดใหญ่ไฟพริบ โอ้ โอเคครับ โดนแล้วครับเพชรบุรีคืออะไรวะ จริงสุด บ้านเราเนี่ยแม่งที่สุดแล้วครับ ที่สุดแล้ว อย่าตระหนกบอกแล้วนะครับทุกคนขอให้ตระหนักในหน้าที่รับผิดชอบต่อตัวเองและสังคมเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนะครับลดงานที่ทำลงนะครับ แค่นั้นเองแล้วก็ อย่าตระหนกให้มากนักนะครับใช้ชีวิตไปถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักผ่อนนะ slow life กับชีวิตนะครับ โอเคนะ เฮ้ย ผมว่าจริงๆผมก็แย่เหมือนกัน นะครับ แม่ผมก็ดันมาป่วยช่วงเวลานี้อีก ลูกค้าก็เงียบนะฮะทุกคนก็ยอมรับอยู่แล้วล่ะลูกค้าเงียบผมก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร นะครับช่วงนี้ก็ทำงานไป ใครอยากทำอะไรก็ผมก็จะพยายามนะ หาหนทางจัดให้ลูกค้าได้ดีแต่ช่วงนี้ก็สบายหน่อยครับ ทำงานไม่เหนื่อย ทำงานแบบเรื่อยๆทำงานแบบ slow life ใครเข้ามาก็ไม่ต้องรอนานนะฮะ ช่วงนี้ใครเข้ามาอู่ก็สบายเลยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่สมมติว่ารถใครกำลังเสียรถใครกำลังจะต้องมีอะไรที่ต้องทำพอดี ก็ได้ของถูกไปช่วงนี้ก็จะได้ของถูกแล้วก็น้าแจ่มก็จะว่างมาบริการคุณแบบ ตัวต่อตัวนะครับ นะครับจะไม่ยุ่งวุ่นวายสามารถเข้ามาได้เลยงานก็จะดีมีคุณภาพนิดนึงนะฮะ นะครับ เพราะว่าน้าแจ่มมีเวลาเดินดูได้ทุกคันเลยช่วงนี้อย่างวันนี้เนี่ยลูกค้ามาโอ้ยเดินดูได้ทุกคันสบายมากนะฮะ สบายมากเลย นะ ก็เปิดบริการตามปกตินะอย่าลืม เอ เอส ซี นะครับ ก็พยายามจะหาโปรโมชั่นอะไรมาให้พวกเราเนาะรายได้ก็อาจจะกระตุกนิดนึงผมก็ช่วยๆกันไปนะครับอะไรช่วยได้ก็ช่วยไปนะครับ โอเคนะ นะครับ บ๊ายบาย จานหน้า วี ออส สองพันหนึ่งจ้ะคู่หนึ่งจานสล็อตเนาะจานซิ่งโอเคนะไปแล้วเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ก่อนครับนี่นี่นี่ลิฟต์เขาโคตรเท่เลยเว้ยเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ นะฮะยืนก็ต้องยืนแบบ มีลูกศรนะเราจะไม่คุยกันเวลาอยู่ในลิฟต์นะครับต้องยืนตามลูกศรแบบนี้ นะฮะ เบรก เอ พี ใส่ได้ครับ